สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคน วันนี้เรามาดูสิ่งที่น่าสนใจสุดๆครับ เมื่อเปิดเผยราคาต้นทุนโดยประมาณของ iPhone 6s จะอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ iPhone 6s Plus เนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท โดยเป็นการประมาณการต้นทุนของ ไอ เอช เอส Technology โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผลิตภัณฑ์ของทางฝั่ง Apple ครับ ที่ทาง ไอ เอช เอส Technology ไม่เคยจะพลาดเลยแม้แต่ปีเดียว ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ซึ่งในปีนี้ก็แน่นอนครับว่าเป็นถึงคราวของ iPhone 6s แล้วก็ 6s Plus โดยมีการกล่าวว่าต้นทุนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ บาทในรุ่น iPhone 6s ส่วน 6s Plus จะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาท โดยองค์ประกอบภายในที่มีราคาต้นทุนสูงมากที่สุดของสมาร์ทโฟนทั้งสองรุ่นก็เหมือนกับ Apple Watch ก็คือส่วนของหน้าจอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรุ่น 6s และ 6s Plus จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่อย่าง สาม ดี Touch ส่วนที่รองลงมาก็คือชิปเซตอย่าง Apple เอ เก้า ซึ่งราคาต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท ซึ่งเป็นรองในเรื่องของหน้าจอกว่า หนึ่งพัน บาท โดยในส่วนของชิปเซตนี้จะมีราคาใกล้เคียงกับราคาของกล้องหน้าและกล้องหลังรวมกัน โดยจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยสิบ บาท สิ่งที่น่าสนใจจริงๆของราคาต้นทุนที่ทาง ไอ เอช เอส เทคโนโลยีประมาณออกมาก็คือ iPhone 6s Plus จะมีราคาต้นทุนห่างจาก iPhone 6 Plus รุ่นของปีที่แล้วอยู่แค่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทเท่านั้น โดยรวมแล้วในส่วนของ iPhone 6s ก็ได้มีการปรับปรุงเพิ่มในส่วนของความทนทาน อายุการใช้งานแบตเตอรี่แถมยังสามารถเพิ่มมูลค่าในการขายให้สูงขึ้นจากเดิมไปอีกได้ด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่ทีมงานนำมาฝากกันครับ อย่าลืมกด Subscribe Channel NotebookSPEC ใน YouTube กันด้วย สวัสดีครับ